สรุปผลการปฏิบัติงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอวานรนิวาส ประจำเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอวานรนิวาส จัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน ให้แก่นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่มารอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า วันที่ ห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัยมณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้นำครูและบุคลากรทำบุญตักบาตรเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัยมณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้นำครูและบุคลากรเข้าร่วมพิธีวางพานพุ่มและพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ ห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัยมณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้นำครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ วัดมัคคาคีรีขันธ์ บ้านคอนสาย ตำบลคอนสวรรค์ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัยมณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้ร่วมมอบผ้าห่มกันหนาวให้แก่ผู้สูงอายุและผู้ยากไร้ด้อยโอกาสที่ประสบภัยหนาว ณ หอประชุมอำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำบลคูสะคามได้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหลักสูตรช่างทาสี ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ กศน.ตำบลคูสะคาม วันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลครัวก่ายได้กิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำกระเป๋าผ้าอเนกประสงค์ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ เจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลศรีวิชัยได้จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำสบู่สมุนไพรจากใบบัวบก ณ บ้านดอนแดง หมู่ หก ตำบลศรีวิชัย ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลวานรนิวาส จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจ หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ณ บ้านสุวรรณคีรี ตำบลวานรนิวาส วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนขับเคลื่อนเพื่อยกระดับ กศน.ตำบล สู่กศน.ตำบล ห้า ดี พรีเมียม และพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่มีคุณภาพ ณ กศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.ตำบลหนองแวงใต้ ได้จัดกิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนหนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ หลักสูตรการขยายผลเกษตรธรรมชาติในกิจกรรมโคกหนองนาโมเดล ณ บ้านโนนเจริญศิลป์ ตำบลหนองแวงใต้ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้เข้ารับมอบนโยบายเร่งด่วนจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอวานรนิวาส ได้จัดโครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การอบรมและรณรงค์การฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอวานรนิวาส วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางละเอียดจักบุตร ครูกศน.ตำบลครัวไก่ ได้เป็นตัวแทนในการรับมอบเงินทุนการศึกษามูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า เพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ ของนางสาวพิมพิพัฒน์ ปังอุทา นักศึกษากศน.ตำบลครัวไก่ กศน.อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอวานรนิวาส ได้นำครูและบุคลากรเข้าร่วมโครงการประชุมชี้แจงนโยบายและการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ กศน.สกลนครเพื่อประชาชนก้าวใหม่ก้าวแห่งคุณภาพประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่ สามสิบเอ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายปราศัย มณีวรรณ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอวานรนิวาส ได้ออกเยี่ยมจุดตรวจร่วมเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามจุดต่างๆ ภายในอำเภอวานรนิวาส ขอขอบคุณที่รับชม ท่านสามารถติดตามรับข่าวสารจากกศน.อำเภอวานรนิวาสได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เอ็น เอฟ อี วานรนิวาส และที่เว็บไซต์ สกล ดอท เอ็น เอฟ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช วานรนิวาส